ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เราอายุให้เดา
สิบเจ็ดสิบแปด
เฮ้ยประมาณนั้นแหละ แล้วนายอ่ะ
เท่ากันนะครับสิบแปดปี
อ๋อเท่าเท่าเท่ากันอ๋อเป็นเพื่อนกัน
อยู่จังหวัดอะไรครับ
เราอยู่ขอนแก่น แล้วนายอ่ะ
จังหวัดกำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชร เอานายนายไม่ใช่คนลาวเหรอ
คนลาวนี่แหละ
อ๋อแต่มาทำงานอยู่ไทย
ใช่ครับ
เห็นเห็นชื่ออะไรเนี่ยโสด
ใช่ครับ
เฮ้ยโสดจริงเปล่า
อ้าวพี่อย่ามาเป็นตุ๊ดนะ
เฮ้ยไม่ได้เป็นตุ๊ดเออถามถามดู
โสดจริงครับ
โสดเหรอจีบได้เปล่า
นั่นไงว่าแล้วไง
อ๋อแซวแซวเล่นโอ้โหนายนี่
แล้วชื่ออะไรชื่ออะไร
เราชื่อสเต็ก
จริงเปล่าชื่อจริงสเต็กหรือเปล่าไม่ใช่ละมั้ง
เอาใช่ดีชื่อเรา งั้นงั้นนายอ่ะชื่ออะไร
ชื่อคำครับผม
ชื่อคำ
เอาอะไรครับพี่มีแฟนยังเนี่ย
เราเราโสด
โอ้ยไม่ใช่ละ
เอ้าใช่ดีนายโอ้โห <laughs> แล้วนายมามาจากแขวงไหนนี่
จำปาสักผม
จำปาสักแมนบอ
โดยมันแล้วเฮ้ยพูดภาษา เอายังไงเนี่ยคนไทยหรือคนลาวเนี่ย
คนไทยดิโอ้ย นายไม่รู้จักคนอีสานเหรอเราบอกว่าเราอยู่จังหวัดขอนแก่น
โปเปล่าโปเปล่า
โปอะไรโปอะไร
โปแน่ๆเลยอย่างเนี้ย
เฮ้ยโปอะไรจะเสียงเสียงหล่อขนาดนี้
อ้าวเอาเรื่องแล้ว
ไม่ใช่นะเออโปอะไรจะมาชวนกันคุยอ่ะ นายสงสัยผิดแล้วเนี่ย
โปโปโป
เอานายใส่ร้ายนะโอ้ดูดิคนเราไม่น่าทำกันแบบเนี้ย
เป็นโปเลยไม่ต้องมาหาผมแล้ว
<laughs> เอาเป็นโปเลยอะไรวะ ดูดิโอ้คนเราชอบใส่ร้ายอ่ะ
เอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นคนเราก็เป็นบางคนนะ
อ๋อแซวเล่นแซวเล่นโอเคอย่าอย่าอย่าเหมารวมนะ เฮ้ยในคำยิงใคร ยิงไม่บอกไม่กล่าว มันยุใส่
อุ้ยมีตัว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 
ยุใส่เราเจ้าคือบ่บอก
ตัวอยู่บ้านบ้านข้างหน้า อยู่บ้านข้างหน้าบ้านตรงมีรถหน้าบ้านอะไรเขาจะเตือนไม่ถูกว่า
เฮ้ย
โอ้พี่ล้มแล้วพี่
เอา อยู่ใส่
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้อยู่รั้ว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 ข้างหน้าพี่ยิงเลยยิงยิงยิง
ฮึบ ฮึบ
มีปืนด้วย
นี่ ล่มล่มล่ม
เอาดี
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นบอทหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
แล้วนายคำอยู่อยู่บ้านกับใครเนี่ย
มันโอ้อยู่กับพี่สาวพี่ชายครับ
เอาบอมาเล่นเกมน้ำตี
โอ้ยเขามีผัวมีเมียแล้วไม่เล่นเกมน้ำไหลจังเลย
โอ้ยมีผัวมีเมียก็เล่นเกมได้ โอ
บ่ได้
้ มันบ่ได้ห้ามได้ล่ะว่า <laughs> มีผัวมีเมียเราเล่นเกมบ่ได้
คนเล่นบ่เป็น
อ๋อเออเล่นบ่เป็นก็เออจังซี่แหละ แล้วเจ้ายังบ่มีเมียตี
เมียพี่ ไม่ไม่ชอบผู้หญิงแล้วจะชอบผู้ชายแล้วตอนเนี้ยที่พูดมันพูดเนี่ย
เฮ้ย แมนบอ
แซวแซวเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เฮ้ยคิดจริงนะ
ไม่ หยอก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 ไม่ชอบไม่ชอบผู้ชายครับชอบผู้หญิงครับ
อ๋อชอบผู้หญิงแล้วแล้วเคยมีแฟนไหม
มีครับเคยมีครับเลิกแล้ว
เลิกเลิกเฮ็ดหยัง
คบใหม่ ไม่รู้ แล้วแต่อารมณ์
เออเป็นคนในเกมเหรอ
หมอแมน
อ๋อคนที่ชีวิตจริงแล้วไปเจอกันได้ไงอ่ะ
เจอกันที่ทำงานครับ
ที่ทำงานเป็นสาวไทย
เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหหากล่าวหาเขาไม่มีหลักฐานใช่แล้วพี่
เอ้าก็นายอยู่ทำงานอยู่ไทยอ่ะก็ยังเป็นสาวลาวอยู่เหรอ
ผมมีแฟน ผมมีแฟนเป็นคนลาวแต่เลิกแล้ว
อ๋ออ๋อเจอกันที่ทำงานเก่าที่อยู่ลาว
ใช่ครับแล้วก็ผมขึ้นมาทำงานที่เมืองไทย
อ๋อเออนายก็พูดนี่ <laughs> ก็เรานึกว่านายเจอที่ทำงานปัจจุบันอยู่อะไรนะกำแพงเพชรอะไรเงี้ย
โอ้อันนี้เพิ่งขึ้นมาได้สองปีครับ
อ๋อเพิ่งมาได้สองปีแล้วแบบสาวสาวไทยกับสาวลาวชอบสาวไหน
ชอบชอบชอบทุกสาวเนี่ยคนไหนชอบคนนั้น
อ๋อชอบทุกสาวเลย
รักเราจริง
สาวสาวประเภทสองมักบอ
อันนี้อันนี้อันนี้พูดอย่างนี้เหมือนพี่เป็นสาวประเภทสองแล้วเนี่ย
โอ้ยบอแมนโอ้ยฟังเสียงค่อยดิสาวประเภทสองจังใดนี่ แล้วแบบชอบชอบสเปคแบบไหน
เอาอะไรหมดนะเออ
เฮ้ยต้องต้องมีดิได้หมดไม่ได้
มันไม่ มันไม่เกี่ยว
เออแบบชอบคนแบบ
เอาเพียงรักเราคนเดียวก็พอแบบรักเราคนเดียวก็พอคือเราจบเลย
อ๋อเออเนี่ยก็แบบขอรักคนรักจริงอะไรงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออมันต้องมี ได้ได้หมดมันไม่มีหรอก
เดี๋ยวกูบอกเก่งเถอะวะ
แม้นค่อยมักเว้าเนาะ
คนก็เมื่อยแล้ว
อยู่กับค่อยนี่บ่มีเงียบเหงาดอก มีแต่สีรำคาญเนี่ยล่ะ แล้วหมู่หมู่เจ้าไปใส่เบิด
มูข่อยเออพี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงก่อนยิงก่อน ยิงรวดยิงสวย ค่อยหิ้วค่อยหิ้ว แล้วเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานอย่างนี่
เฮ็ดงานสวนส้ม
ขนส่งดิ
สวนสวนส้ม
อ๋อสวนส้ม
ใช่
บาด ส้มหวานบ่
หวาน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 
อยากซิมเบิง
อ้าวอยากกินก็มาหามาสิเออ
บ่บ่อยากซิมส้มเด้อยากซิมเจ้า
อ่าเอาเรื่องแล้ว <laughs> อะไรทีนี้จะนอนหลับไหมเนี่ยจะพูดอย่างเงี้ยมาเนี่ย
โอ้ยหลับตัวเนาะบ่หลับก็ฝันล่ะ ฝันถึงข่อยเด้อ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยมีคนมีคนเจ้าอัน เอา
มอง
เอา
มองไร
อันนั่นเด้นะอ่ากำแพง มันมีหมู
มาคนเป็นบอก
หลังหลังก็มี ยิงซอยอยู่ เอายิงบ่ได้ตัวนั้นน่ะ <laughs> เฮ้ย
ก็คือใช้วะ มึงบ่ลบอีที่บ่ไปคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไปใส่เอา ล้มล้มล้ม ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง บ่มีไอวอขอไอวอแน่
มาเอามาเอาขอมีสิบสี่โลเหลือสิบสาม
เอามาอีกเอามาอีกอีกอีกจักหน่อยจักหน่อยแน่จักหน่อย
พอแล้ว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 ค่อยสิ
จักหน่อยก็เบิดแล้วล่ะ
ค่อยสิบ่มีแล้ว
<laughs> โอเคโอเค มีดเอา ปืนฉีดยา เฮ้ยเอ้ยอย่าอย่ายิง เฮ้ยอย่าอย่ายิงขังขังขังไว้ขังไว้
อย่าขังมันท้อขามันตอนนี้
ปืนฉีดยาเอา มันเจ็บมันเจ็บ สวยสุ
โอ้ยยังวะเกินไปแล้วนะ
บอกเป็นหยาง มามาต่อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บนึง
เอา นายชื่ออะไรอ่ะ
พี่ก้องครับ
ชื่อกล้องภพ
ไม่ใช่ก้องเฉยๆก็ได้ไม่ต้องเลือกชื่อเต็มก็ได้
เรียกเรียกชื่อเต็มไม่ได้หรอ
ไม่ได้เขิน
แล้วกล้องอายุเท่าไหร่
สิบสามครับ
สิบสามเองเหรอทำไมดูเสียงโตกว่าสิบสาม
ก็ปีนี้ขึ้นมสองแต่ว่ายังสิบสามอยู่ไง
อ๋อยังสิบสามอยู่ไม่นึกว่ามปลายอะไรงี้ เราอยู่จังหวัดไหน
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิคนอีสานแม่นบอ
ครับผม
สอนเว้าได้บอ
บอกว่าได้
โอ้ยเว้าบ่ได้ได้จังใดนี่คนชัยภูมิแหม
เป็นมันเป็นสำมันไม่ใช่สำเนียงอีสานนะพี่มันไม่ใช่ไงนะมันมันไม่ใช่สำเนียงอีสาน
อ๋อ
มันเป็นอีสานเราอ่ะ
อีสานเราเป็นจังใด
ไม่รู้มันมันมันเป็นอีสานก็พูดอีสานแต่ว่าอีสานชัยภูมิมันจะไม่เหมือนอีสานจังหวัดอื่นอ่ะ
โอ้ยเว้าเว้ามาโลดฟังได้อยู่
ประมาณว่าแบบกินกินกินข้าวบอถ้าถ้าคนชัยภูมิก็จะพูดว่าประมาณว่ากินข้าวยังกินข้าวบองเสีย
เออฟังฟังหูอยู่แล้วแล้วนายเคยมีแฟนไหม
ก็ก็มีนะก็ก็เคยนะพี่ทำไมอ่ะ
เคยมีคนในเกมอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ในเฟซในเฟซก็อยู่ต่างจังหวัดอ่ะ
อ๋อในเฟซ เลิกกันทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เขาเด็ก
อ๋อเขาเป็นคนบอกเลิก
ไม่บะ
เอาเอา
ก็
<laughs> เอาเอาเป็นยังไงเอาอธิบาย
ไม่มันมันมันก็ ยังไงอะประมาณว่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
เขาเขาไปปีเขาไปมีหนุ่มใหม่
เอ๊ะรู้ด้วย
เอา เราก็เดา
พี่คุณคุณนะผมว่า
คุ้นๆยังไง
<laughs> ไม่ไม่มัน
เรารู้จักกันหรอ
มันมันคุณ <laughs> ไม่
เอางี้ดีกว่ากล้องเนี่ยแบบสเปคสาวๆเป็นไง
ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงเหรอ
ถ้าเป็นผู้หญิงอ๋อแสดงว่าได้ทั้งสองเพศใช่ไหม
ใช่
นั่นว่าแล้ว
ถ้าถ้าผู้หญิงผมชอบ ผมชอบยังไงวะชอบเหมือนเด็กช่างอะห้าวๆหน่อย
โอ
กวนตีน้ดี
แล้วเพื่อผู้ชายอ่ะ
ก็สไตล์นั้นเหมือนกัน <laughs> ลากไซอะไรเงี้ย
อ๋อ ชอบแบบห้าวๆเท่ๆอย่างเงี้ยเหรอคูล
ไม่ชอบแบบเท่ๆแต่ไม่กวนตีนถ้าถ้าเป็นผู้หญิงอะชอบแบบกวนตีนแต่ถ้าเป็นผู้ชายอะชอบแบบเงียบๆขรึม
ๆอ๋อ นี่ แล้วเคยคบกับผู้ชายไหม
ๆถ้าถามว่าข้อเขาของผู้ชายไหมเหรอก็เคยนะพี่ก็ก็ก็เยอะกว่าผู้หญิงอะส่วนใหญ่
อ๋อส่วนใหญ่คบกับผู้ชาย
มันรู้ใจดี
อ๋อ อ๋อแสดงว่าคบกับผู้ชายดีกว่าผู้หญิง
แค่แค่ความคิดผมนะ บางบางทีมันมันก็เหนื่อยอะพี่แบบสมมติว่าไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยมันมันเหนื่อยมันแบบต้องมาโทรอะไรแบบมาเถียงกันทั้งวันกับผู้หญิงอะไรเงี้ยมันมันไม่โอเคพี่ผมไม่อยาก
เอออยากได้คนให้กำลังใจใช่ไหม
ผมผมไม่ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบง้อใครพี่ผมผมอยากโดนง้อมากกว่าประเด็นอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราง้อกล้องเองนะ
อย่าอย่าอย่า
เอาอย่าอย่าเอาไหนว่าชอบให้ง้อไง
<laughs> แล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ย
เราชื่อสเต็กนี่ไงตามชื่อเลย
ไม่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 เอาด
เอา
ี
ชื่อสเต็ก
ๆไม่พี่ไม่ได้ชื่อสเต็กนะผมว่าพี่ไม่ได้ชื่อสเต็ก
เอา ให้ให้ชื่อที่รักได้ไหมล่ะ
อย่าอย่าอย่า <laughs> เพิ่งเพิ่งโดนทิ้งมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs>
อ๋อเพิ่งโดนทิ้งมา อ๋อหมาดๆเลยกี่วัน
ประมาณไหมพี่ประมาณสองวันที่แล้ว
สองวันที่แล้วเฮ้ยแผลสด
หน้าหน้าหนึ่งตัว
เฮ้ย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  นอกวง เฮ้ย โดนหลอย ต้นไม้
เอาไอ้หมอของตัวเองโอ้ย
ต้นไม้ก็มีเอาไงดี
ข้างหน้าก็มา
หาที่หลบก่อน เฮ้ยมีพุ่มมีพุ่ม เฮ้ย มันมีกี่ตี้วันเนี่ย ล้มดิ มันไม่ล้ม
อยู่ไหนวะ
เอ่อไอไอวอฟ้า
<laughs>
เฮ้ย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 มันยิงพุ่มแตก
พี่น่าจะแก่นะพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยมาว่าแกได้ไงบูลลี่บูลลี่
พี่อายุเท่าไหร่เอาดีๆเอาดีๆสิบแปดไม่เชื่อไม่ไม่ใช่สิบแปด
สิบแปด เอา เท่าไหร่เอา
ประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบขึ้น
อ่าประมาณนั้นแหละ
แสงไอ้เราโคตรสวยเลย
สวยไม่เท่ากล้องหรอก
อย่าอย่าอย่า
กล้องกล้องอยากสวยหรืออยากหล่อ
<laughs> โอ้โหหวั่นไส้
เอาถามไง
หวั่นเขี้ยว
<laughs> มันเขี้ยวอ่ะ ถามคือบ่ตอบเอา
เอ้ยตั้งใจเล่นก่อน มันคือแสงอะไรวะ
ไม่ตั้งใจตอบ
แสงอะไรอ่ะ นั่นมันแสงอะไรวะ
ก็ เอา
อ๋อมันดับสอง
airdrop แสงอีหยังง่อยเจ้าก็ให้ค่อยไปเบิ้งเนาะ
<laughs> <laughs>
ค่อยก็แตกตัวบัดเนี่ยแล้วมันคือบอลมเอา
<laughs>
สรุปเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ตอบเลยอยากสวยหรืออยากหล่อ
อยากน่ารักพี่ผมอยากน่ารัก
อยากน่ารักเหรอ
พี่ผมผมอยากเป็นเด็กดี
อยากเป็นเด็กดีมาเป็นเด็กพี่ดีกว่า
ไม่
เฮ้ยกล้องยิงมัน ตีหนึ่งตีหนึ่ง
มีไม่ได้ไหน
มาให้แล้วระวังด้วยสองตัว
มันขึ้นไปข้างบนตัวหนึ่ง
บนนี่คือบนไอ้ตรงที่มันมีดีดอ่ะเห็นละ
ไม่ไม่เออใช่ตรงนั้นแหละ
มันดีดมันดีดมันดีดจะให้มันดีดมันชาร์จแล้วมันอ้าว ล้มล้มล้ม เฮ้ยเดี๋ยวใช้มีดซ้ำดีกว่า นี่
ก็อยากเอาก็อยากได้
อยากได้เอาเอาเลย <laughs> เฮ้ยเอาไปได้แล้วเอาไป
โอ้
อย่าตามอย่าอย่าอย่าขึ้นอย่า อย่า
ตาม
เอาว่ะ
ตายสมหน้าไอ้โง่
เอาเอาอย่าไปด่าเขาเฮ้ยโล
มึงกูไม่เจ็บนะมึงทำหมวกกูแตกเลยนะ
เอาไม่ฟังเราอีกแล้ว ทำไมกล้องเป็นคนงี้วเครียดแค้นเขาว่ะ
กำลังโตพี่
อ๋ออันนี้กำลังเผยท่าแท้ออกมาโอเค
ใช่พี่จะรู้ว่าแสบขนาดไหน
รู้เนี่ยอยู่โรงเรียนด่าเพื่อนทุกวัน
รับหน้าที่หัวหน้าห้องหนึ่ง
ฮะเป็นหัวหน้าห้องด้วยเหรอ
เป็นมาสองปีแล้วกูรำคาญที่หายดิ
เอาเอาบ่นเอาเริ่มบ่นแล้ว <laughs> เราเราอ่ะไม่อยากเป็นหัวหน้าห้องแต่อยากเป็นคนในใจกล้องได้หรือเปล่า
ไม่ได้ เห็นว่าโอ้ยคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว สวยสวยสวย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยังเจ็บ
ขอไอ้วอลด้วย
เอา holy shit เราไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไม่ไม่
ไว้เจอกันใหม่นะ
ไม่เจอกันใหม่ฝันนี้ครับ
เจอเจอกันในฝันนะ
แมว
เอา โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ความรักไม่เกี่ยวกับเพศ